ใส่หัวน้องเมน่าสี่คนนี้ให้ถูกต้องจะทำได้ไหมใครที่ใส่หัวน้องเมน่าสี่คนนี้ถูกต้องได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเท่เริ่มจากคนซ้ายก่อนเลย น่าจะแต่งหน้าแบบไหนครับ ทุกคนน่าจะแต่งหน้าออกสีชมพูปะส่วนคนที่สองต้องแต่งหน้าแบบไหนอะเรียบๆปะส่วนคนที่สามน่าจะแต่งหน้าออกสีส้มปะส่วนคนสุดท้ายก็หน้านี้เลยเรียบร้อยใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องเมน่าสี่คนนี้ต้องแต่งหน้ายังไงครับทุกคนพี่จะใส่หัวน้องเมน่าสี่คนนี้ถูกต้องได้ไหมต้องทำอย่างไร ก่อนรับชมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย ถ้ารอบนี้พี่ใส่หัวน้องเมน่าสี่คนนี้ถูกต้องได้ ทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้นะครับทุกคน หรือว่าอาจจะแต่งหน้าตามชุดครับทุกคนดำแดง ก็แต่งหน้าดำแดงแบบนี้ปึ๊บชุดชมพูก็แต่งหน้าสีชมพู ส่วนส้มอ่อนก็แต่งหน้าสีส้มอ่อน ส่วนส้มเข้มก็แต่งหน้าสีส้มเข้มใช่ไหมชืบเฮ้ยใช่จริงๆด้วยครับทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย